สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว PPV นะครับผมที่น่าสนใจอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นเจ้าตัว Mitsubishi นะครับผมตัว New Pajero Sport นะครับผมเป็นตัว 2.4 GT นะครับผมรถปี 2016 จดใช้งานรถปี 2017 นะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับผมเครื่องตัว 2.4 เชื้อเพลิงดีเซลนะครับเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง 111,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ขับใช้งานไปน้อยมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้ครับมาพร้อมกับเป็นตัวราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับผมจัดตั้งเปิดขายอยู่ที่เพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะฟังไม่ผิดนะครับผมราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นครับมดจะพามาชมนะสำหรับภายในภายนอกกันได้เลยนะครับ มาเริ่มกันจากด้านตัวไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดไฟ LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคาดคิ้วกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับผมไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับ ตัวล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กอลอยนะครับขอบ 18 ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับด้านบนเป็นโครเมียมแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านล่างเป็นตัว พลาสติก ABS นะครับผมสีดำแบบนี้เลย กันสาดติดออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะให้ทั้งหมด 4 บานนะครับมือจับประตูปิดเปิดแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็คู่หน้ามีเป็นตัวระบบ Smart Keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ชมภายในกันได้เลยนะครับ เบาะด้านภายในก็มาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับผมแล้วก็ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับเลยนะฮะ ตัวกระจกนะครับผมออโต้ 4 บานเลยนะครับผมขออภัยครับ ตัวกระจกเป็นตัวกระจกไฟฟ้า 4 บาน แล้วก็ฝั่งคนขับปรับออโต้นะครับผมแล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้าปุ่ม push start แล้วก็ตัวช่วยในการการลื่นไถลมีเป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม parking sensor mode ให้เรียบร้อยแล้วนะตัวระบบช่วยในการเตือนก่อนการชนนะครับพวงมาลัยครับเป็นแบบ multifunction นะครับผมมีเป็นตัวระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยในตัวพวงมาลัยได้เลย เลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งานไปอยู่ที่ 111,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมดูไม่ผิดนะฮะคันนี้ขับใช้งานไปค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับรถปี 2016 จดใช้งานรถปี 2017 นะหน้าจอทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับแล้วก็มีเป็นตัว Navigator นะฮะระบบนำทางให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับ Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับแล้วก็แอร์นะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับผมให้เรียบร้อยแล้วนะฮะปุ่มเปิดปิดแอร์ราวด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวระบบเกียร์ออโต้แบบนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับกุญแจครับออกศูนย์ออกโรงงานให้นะฮะ2ดอกนะครับผมออกมาจากทางป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับเบาะแถวที่2นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางใช้งานได้อเนกประสงค์เลยนะครับตัวจอกลางครับติดออกศูนย์ออกโรงงานมาให้นะครับผมมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดิสเบรกนะครับผม4ล้อนะครับผมไฟท้ายนะครับผมแบบ LED แบบนี้นะเรียงเป็นเส้นสวยๆเลยนะครับสปอยเลอร์ครับติดออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังครับเขามีมาให้นะครับถึง4จุดแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับ Pajero มีมาให้4จุดเลยนะครับเบาะแถวที่3ก็สามารถพับขึ้นมาแบบนี้ได้บรรจุผู้โดยสารได้หรือว่าท่านสามารถพับลงไปเป็นแนวระนาบได้เลยนะครับผมเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดครับรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบอยู่พร้อมชัดเจนออกจากศูนย์ออกจากโรงงานเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจหรือมองหาครับเป็นตัว Mitsubishi New Pajero นะครับผมมดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นครับได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่ครับเป็นรถยนต์ครอบครัวอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ลองนัดวันเข้ามาดูหรือนัดวันเข้ามาชมกับมดโดยตรงกันมาก่อนได้เลยไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมจัดไฟแนนซ์นะครับผมลองทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับโทรติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์098ครับ490ครับ2739นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์098นะครับ490นะครับ2739นะครับยังไงไม่ทิ้งลิงก์ contact ช่องทางในต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ไลน์ ID Line หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรรวมไปถึงตัวแฟนเพจ Facebook หลักของมดโดยตรงนะฮะลองคลิกติดต่อมาหากับมดกันมาดูก่อนได้หรือลองสอบถามกับมดกันมาดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ